เมนูวันนี้ขอเสนอไข่พะโล้ อย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือต้มไข่ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ จับเวลา หก นาที จากนั้นเอาไข่ไปแช่น้ำเย็น ขั้นตอนต่อไปเตรียมทอดเต้าหู้ หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่เละ ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านแค่นี้ก็ใช้ได้ละค่ะส่วนเนื้อหมูอันนำไปหมักก่อนสูตรตามนี้เลยค่ะ
เละ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเตรียมกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกให้เข้ากัน จากนั้นนำไปผัดกับน้ำมันนะคะ แล้วก็นำเนื้อสัตว์ลงไปผัดด้วยค่ะผัดจนเครื่องเทศหอมนะคะ แล้วก็เนื้อหมูสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นตักออกมาพักไว้ค่ะ จากนั้นใช้หม้อเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยวไปนะคะ จะเย็นๆจนสีมันสวยนะ แล้วก็ลงน้ำปลานะคะ ตอนที่ลงน้ำปลาต้องระวังนะคะ เบาไฟนิดนึง เพราะว่ามันร้อนมาก จากนั้นนะคะ เราก็เอาเนื้อหมูนะคะ กลับลงมาผัดอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่โป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยลงไปด้วยนะคะ ตั้งไฟให้เดือด จากนั้นช้อนมันนะคะ ที่ลอยขึ้นมาออก ใส่เต้าหู้ แล้วก็ไข่ที่เราต้มไว้ลงไป
หู้
กดไข่ให้จมนะคะ ปรับไฟลงให้เดือดเบาๆ จากนั้นปิดฝานะคะ ทิ้งเอาไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนั้นมาชิมรสชาตินะคะ
จาก
ถ้าต้องการเค็มก็เพิ่มได้ตอนนี้เลยค่ะ แค่นี้ละค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่พะโล้ของเราน่ากินไหม ต้องบอกว่าเมนูไข่พะโล้เนี่ยเป็นเมนูโปรดของสามีเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆ และบอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิด